สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท บี วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธวันจันทร์แล้วก็วันอังคารจะเด่นในเรื่องของการงานและเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะระมัดระวังนิดนึงความสับเพร่าของคุณจะทำให้เสียเงินทองโดยใช่เหตุนะสำหรับคำทำนายของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์วันนี้ดวงดีในเรื่องของการติดต่อประสานงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการขอสินเชื่อแม้กระทั่งการเจรจาต่อรองในเรื่องเงินก็มีโอกาสสำเร็จสูงระมัดระวังสักนิดหนึ่งในเรื่องของสุขภาพสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเหลืองสีม่วงสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นเครื่องเงินไข่มุกแล้วก็พลอยสีเขียวไม่ว่าจะเป็นมรกตก็ดีหรือจะเป็นหยกก็ดีสามารถใช้ได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะทำการสักการะบูชาเพื่อขอโชคลาภจะมีหลวงพ่อรวยพระแม่รัศมีแล้วก็ไอ้ไข่แล้วใครก็แล้วแต่นะคะที่เกิดในเดือนเมษายนหรือเกิดในวันจันทร์นี้นะคะถ้าจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะให้ทำบุญเกี่ยวกับการฝังลูกนิมิตการซื้อที่ดินถวายวัดการสร้างโบสถ์ก็ได้ค่ะรวมถึงการสมทบทุนบริจาคให้กับผู้ที่ประสบภัยอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เรามีนะคะหรือเราติดขัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ยจะค่อยๆหายไปแล้วในเรื่องของอาหารที่เราจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานก็ดีหรือทำบุญเลี้ยงพระก็ดีให้มีส่วนผสมของไข่นะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เราประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายปราศจากอุปสรรคนะคะแล้วยังสามารถต่อยอดในธุรกิจการงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยข้อสำคัญค่ะคุณจะเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างจนทำให้เราเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขสองเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เน้นไปที่เลขสามกับเลขสองสำหรับชุดจับคู่ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แล้วช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเก้าเลขสี่เลขหนึ่งเลขสองเลขหกเลขห้าเน้นไว้ที่เลขเก้ากับเลขสี่ชุดจับคู่ เก้า ห้า เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขเก้าเลขเจ็ดเลขสองเลขแปดเลขหนึ่งเน้นไปที่เลขสามกับเลขเก้าชุดจับคู่ สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม หก แปด เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า อันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันจันทร์ที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยนะคะทุกท่านอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญเข้าไว้หมั่นให้ทานโดยเฉพาะกับคนที่เขาด้อยกว่าเราเขาตกทุกข์ได้ยากหรือแม้กระทั่งสัตว์จรจัดก็แล้วแต่ เราจะได้อานิสงส์ให้เรามีอยู่มีกินนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการเงินรวมถึงในเรื่องของโชคลาภพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ